หากท่านเพาะเมล็ดทุเรียนแล้วไม่ยอมทำสิ่งนี้ ระวังเมล็ดทุเรียนของท่านอาจจะตายได้ ไปดูคลิปนี้กันเลยครับ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เวฟก็ มาทำภารกิจ ถอดหมวกเมล็ดทุเรียนครับผม นี่ครับตอนนี้เมล็ดทุเรียนของเวฟเนาะก็ ถือว่าเริ่มเติบโต ประมาณ 80% แล้วนะครับผมวันนี้ผมก็เลย ถือโอกาส ถอดหมวกเมล็ดทุเรียน ถามว่าไม่ถอดได้ไหม ได้ครับผมแต่ว่าอาจจะทำให้ยอดของเมล็ดทุเรียนเนี่ย คดงอได้เนาะมันก็อาจจะไม่สวยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาช่วยเขาทำให้ยอดทุเรียนตรงเหมือนแบบนี้ครับอันนี้ผมได้ ถอดไว้คร่าวๆแล้วเนาะนี่ครับ นี่ เห็นไหม พอเราถอด เมล็ดทุเรียนเนี่ย มันก็จะทำให้ยอดเนี่ยมัน ชูสูงขึ้นนะครับผม ชูรับแสง นะฮะ แต่ถ้าเราไม่ถอดโอกาสที่จะงอบิดเบี้ยวไม่สวยมีไหมก็มีเหมือนกัน นะครับวันนี้เราก็เลย มาช่วยเขานะครับผมนี่เห็นไหมเพื่อนๆพี่ๆดูดิ ด้านล่างเนี่ยก็จะมีเมล็ด ทุเรียนนะครับผมหล่นแล้วก็อันนี้ก็คือเป็นสัญญาณว่า ถอดได้แล้ว และที่สำคัญคือ ถ้า ทุกคนเนี่ยดูว่ามันถอดได้เมื่อไหร่เราดูที่ก้าน ของเมล็ด ทุเรียนนะครับผมถ้าก้านเนี่ยมันยาวประมาณ 1-2 เซน นะครับเราก็สามารถถอดได้แล้วแต่นี่ ผม ไม่ค่อยมีเวลาว่างนะผมก็เลยปล่อยมันไว้นะครับแต่ว่า ก็ต้องระมัดระวังนะครับผมในการถอดเมล็ดทุเรียนเนี่ยเพราะว่าโอกาสที่ยอดตรงนี้นี่คือยอดของมันนะอาจจะหายไปเลย แต่ว่าถามว่ามันขึ้นไหมมันก็ขึ้นครับแต่ว่าอาจจะช้าสักหน่อยนะครับผม นี่ครับ นี่ แล้วเราจะถอดยังไง ผมจะสาธิตให้ดูเนาะ สมมติว่า อันนี้คือสามารถถอดได้แล้วเนาะจริงก็ถอดได้แล้วแหละ ถ้าให้ดีนะครับ ทุกคนเอายอดออกมาก่อน คือพยายามอย่าให้ยอดเนี่ยมันแตกหักนะ นี่เมื่อเอาออกมาได้แล้วเราก็หักได้เลย นี่ครับ นี่หักได้แล้ว ส่วนก้านนี้ เราต้องหักไหมไม่ต้องหักครับผมเดี๋ยวเขาจะสลัดตัวเองส่วนเนี้ยมันเป็นส่วนที่ป้องกันยอดไม่ให้ยอดเนี่ย หักนะครับผม เหมือนเป็นเกราะป้องกันอะ เนี่ยครับ คือจริงๆนี่ของผมก็ประมาณ 80% แล้วนะที่จะสามารถที่จะ ถอดเมล็ดได้นะ ส่วนเมล็ดนี้นะครับผมต้องบอกก่อนว่า พี่ๆเนาะไม่ต้องเก็บไว้นะครับผมสามารถที่จะเอาไปทิ้งได้เลยเพราะว่า มันไม่สามารถเติบโตอะไรได้แล้วเพราะว่ามัน มีอย่างนี้แล้วไง เมล็ดนี้ก็ทิ้งได้เลย ถ้าไม่ทิ้งนะโอกาสที่จะเมล็ดเนี่ยเป็นเชื้อรามีไหมก็มีครับผม แล้วลาม ทั่วแปลงเลยนะ เพราะฉะนั้นต้องทำความสะอาดให้ดีครับผม นี่ครับผมก็วันนี้นำภาชนะมาแล้วก็ใส่ในนี้เลย นะฮะ นี่ เก็บด้านล่างก่อน นี่ครับ เก็บไปเรื่อยๆครับผม โอ้เยอะมาก คือจริงๆมันก็ต้องถอดได้แล้วแหละ แต่ผมไม่ว่างไง เนี่ยแต่วันนี้ผมว่างแล้วเดี๋ยวผมมา ช่วยให้เขา เจริญเติบโตได้ดีกว่านี้นะครับผมจะได้เป็นแบบนี้ นี่ เนี่ยพอเราถอดเสร็จยอดมันก็จะโตโตสูง เป็นเหมือนต้นกล้าทุกคน เนี่ยครับโอ้โห นี่ต้องเก็บส่วนนี้ก่อน ส่วนที่มันสลัดเองนะ นี่ถ้าเราไม่เก็บโอกาสที่จะเป็นเชื้อรา มีสูงมาก ตอนนี้เราก็ถึงขั้นถอดเมล็ดทุเรียนแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราก็ดูแลเขาไปเรื่อยๆนะครับจนถึงการเสียบยอดถึงคลุมกระโจม หรือการหายอดการคัดเลือกต้น กล้านะครับผมเดี๋ยวผมก็ต้องมาคัดเลือกอีกทีนึงว่า ต้นกล้าไหนที่มันสามารถที่จะเอาไปจัดจำหน่ายได้แล้วก็ต้นไหนที่มันไม่สามารถที่เอาไปจัดจำหน่ายได้เพราะบางทีมันมีต้นที่งอ ลำต้นสั้น นะครับผม เราก็ต้องคัดเลือกนะครับเพื่อ ให้ลูกค้าเนี่ยได้สิ่งที่ดีที่สุดนะครับผมจากสุขสมชาติพันธุ์ไม้เลยนะครับ โอเค นะครับผมเหมือนเดิมครับพี่ๆท่านไหนเนาะมีปัญหาเกี่ยวกับทุเรียน หรือเกี่ยวกับการปลูกทุเรียนเนี่ยก็สามารถที่จะ คอมเมนต์สอบถามผมได้เลยหรือว่าจะ inbox มาช่องทางไหนก็ได้ครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเนาะเป็นลิงก์เพจนะทักมาคุยกันได้นะครับผมหรือถ้าพี่ๆคนไหนยังไม่มีทุเรียนนะครับแล้วก็สนใจที่จะปลูกเนาะ ก็สามารถมาคุยกันได้เลยครับไม่ซื้อไม่เป็นไรครับผมมาอย่างน้อยก็ มาได้แลกเป็นประสบการณ์กันนะฮะ นี่ครับ โอเคครับผมคลิปนี้ผมก็ลาไว้เพียงแค่นี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอให้สนุกกับการปลูกทุเรียนครับสวัสดีครับ